สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปาลินบุญชัยวัฒนาโชติ
ดิฉันนางสาวปวีสุดาคนพิพัฒน์กุล ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กันยายน 2565 เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกได้เลยค่ะ วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย หลักสูตร การฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น ณ ศูนย์ฝึกอบรมบริษัทเซาเทิร์นเซฟตี้ จังหวัดสงขลา การอบรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการทั่วประเทศ ภายใต้แคมเปญ Anti-Fire โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะที่สามารถป้องกันและระงับอัคคีภัยได้อย่างถูกต้อง เพื่อลดการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น
วันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2565 เวลา 9:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการ ยกร่างมาตรฐานในการบริหาร จัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำ ครั้งที่ 6/2565 โดยมีรองศาสตราจารย์วิชัย พฤกษาลาธิกูล เป็นประธานการประชุม ที่ประชุมพิจารณาร่างประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องหลักสูตรการฝึกอบรม ลูกจ้างผู้จะทำหน้าที่เป็นผู้ขับรถยก และหลักสูตรการฝึกอบรม ลูกจ้างกรณีทำงานเกี่ยวกับเครื่องปั๊มโลหะ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องเชื่อมก๊าซ เพื่อให้ร่างกฎหมายที่จัดทำขึ้น สามารถนำไปบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดกิจกรรม Safety Network Meet and Talk รุ่นที่ 3 โดยมีเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงานภาคใต้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านความปลอดภัยและส่งเสริมกลไกการรวมตัว การมีส่วนร่วม พัฒนาความเข้มแข็งของเครือข่าย ความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านมาตรฐานและกฎหมายความปลอดภัย ให้กับเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงานทั่วประเทศ
จากนั้นเวลา 14:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นายทวีสิทธิ์บุญธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ความปลอดภัยในการทำงาน เข้าประชุมร่วมกับนางสาวชนิดาพรลิ้มทอง รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านตรวจสอบภายใน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบภายใน โดยเป็นการประชุมปิดตรวจการตรวจสอบ การดำเนินงานโครงการสร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัย และอาชีวอนามัยแรงงานนอกระบบภาคเกษตร เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงาน ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการสัมผัสสารเคมีอันตราย และเพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ให้ครอบคลุมแรงงานทุกกลุ่ม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565
วันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาภรณ์ ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมพิจารณารายงานการสอบสวนวิเคราะห์อุบัติเหตุและโรคจากการทำงาน ครั้งที่ 5/2565 ที่ประชุมร่วมกันพิจารณารายงานการสอบสวนวิเคราะห์อุบัติเหตุและโรคจากการทำงานของศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต รวม 17 กรณี และให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้การสอบสวนอุบัติเหตุครอบคลุมทุกรายละเอียดของการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงการใช้ข้อกฎหมายได้อย่างถูกต้อง
จากนั้นเวลา 9:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ พัฒนาส่งเสริมและป้องกันด้านความปลอดภัยในการทำงาน ครั้งที่ 12/2565 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล โดยมีนายสาลีสุขเกิดเป็นประธานการประชุม ที่ประชุมพิจารณาเรื่องการขอรับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายโครงการ ด้านการส่งเสริมหรือป้องกันเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานของหน่วยงานภายนอกประจำปี 2566
จากนั้นเวลา 15:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้ารับการอบรม โครงการวิทยาลัยความปลอดภัย หลักสูตรพัฒนานักบริหารความปลอดภัยขั้นสูง ประจำปี 2565 เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ รวมทั้งจัดเตรียมสถานที่สำหรับสอบสัมภาษณ์ผ่านระบบออนไลน์ และชี้แจงข้อกำหนด หลักเกณฑ์ และวิธีการให้กับคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์
วันพุธที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 8:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้คณะทำงานพัฒนาหลักสูตร และคัดเลือกผู้เข้ารับการอบรม โครงการวิทยาลัยความปลอดภัย หลักสูตรพัฒนานักบริหารความปลอดภัยขั้นสูง ประจำปี 2565 จัดสอบสัมภาษณ์ผู้สมัครเพื่อเข้ารับการอบรม ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้การคัดเลือกผู้เข้ารับการอบรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ได้บุคลากรด้านความปลอดภัย ที่มีความรู้ความสามารถ มาร่วมเป็นเครือข่ายสนับสนุนการขับเคลื่อนวัฒนธรรมความปลอดภัย ในการทำงานให้เกิดขึ้นในองค์กร หน่วยงานและสังคมภายนอกของสถานประกอบกิจการ ตามนโยบายความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย
จากนั้นเวลา 9:30 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการ ยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ครั้งที่ 1/2565 โดยมีผู้ตรวจราชการกรม ผู้บริหารกรม พร้อมด้วยนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบผลการประเมินหน่วยงานให้ได้รับรางวัลการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศระดับกรม ประจำปีงบประมาณ 2565 รวมทั้งให้ความเห็นชอบรูปแบบการมอบรางวัลดังกล่าว
วันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 เวลา 9:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นายสมเกียรติแสงเพิ่ม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการยกร่างมาตรฐานในการบริหาร จัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำ ครั้งที่ 7/2565 โดยมีรองศาสตราจารย์วิชัย พฤกษาราธิกูล เป็นประธานการประชุม ที่ประชุมร่วมกันพิจารณากฎหมายลูกบท ซึ่งออกตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐาน เกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำ พุทธศักราช 2564 เรื่องหลักสูตรการฝึกอบรมลูกจ้าง กรณีทำงานเกี่ยวกับเครื่องปั๊มโลหะ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องเชื่อมก๊าซ
วันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวเปิดกิจกรรม 1 จังหวัด 1 อบรมอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ แอนตี้ไฟร์ โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดี และนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมพิธีเปิด กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งภายใต้แคมเปญ แอนตี้ไฟร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ สร้างการรับรู้ และสร้างจิตสำนึกในการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ ให้กับนายจ้าง ลูกจ้าง โดยการบูรณาการการทำงานร่วมกับเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน และผู้ให้บริการด้านความปลอดภัย เพื่อมุ่งหวังให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานที่ยั่งยืนต่อไป
จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมกองความปลอดภัยแรงงาน ประจำเดือนกันยายน 2565 ที่ประชุมได้สรุปผลตามเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ และกิจกรรมต่างๆ ที่กองความปลอดภัยแรงงานและศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต ทุกเขตได้ดำเนินการ พร้อมทั้งได้กำชับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ให้ปฏิบัติงานตามแผนงานที่วางไว้ตามนโยบายที่กรมกำหนด และรับฟังอุปสรรคและปัญหาที่พบจากการทำงานของหน่วยงานปฏิบัติ
จากนั้นเวลา 15 นาฬิกา นายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมหารือ ร่างข้อบังคับสภาวิชาชีพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ว่าด้วยการประกอบวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุม ที่ประชุมร่วมกันพิจารณาถึงประเด็นที่กรมเห็นว่ามีผลกระทบต่อผู้ที่ประกอบวิชาชีพด้านความปลอดภัย เพื่อจะเสนอปรับแก้ไขร่างข้อบังคับสภาวิชาชีพดังกล่าว
และทั้งหมดนี้คือการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของกองความปลอดภัยแรงงาน เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน